สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้มาอยู่ที่ศูนย์การค้ายูดีทาวน์นะคะ เป็นงาน grand opening ของร้าน Melt Me ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติให้สัมภาษณ์จากคุณตันภาสกรนทีนะคะ เป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยค่ะ วันนี้มาเดี่ยวครั้งเนี้ยค่ะ ที่อุดรธานีได้ผลตอบรับกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีทั้งหมด2รอบก็เห็นบอกว่าบัตรขายแค่ไม่กี่วันหมดแล้วก็มีคนซื้อบัตรไม่ได้หลายคนเลยก็รู้สึก ตื่นเต้นดีครับได้การตอบรับชาวอุดรก็อบอุ่นนะครับก็ มีโอกาสเที่ยวหน้าจะมาใหม่ครับ
แล้ว เมนูที่คุณตันชื่นชอบในร้าน Melt Me แล้วแบบเวลามานี่ต้องสั่งเลยนี่คือเมนูอะไรบ้างคะ
ก็เป็นที่มาของร้านนี้นะครับปกตินี้ผมทำธุรกิจกับคนญี่ปุ่นเยอะก็ต้องไปญี่ปุ่นบ่อยๆแล้วก็ได้กินช็อกโกแลตสดของฮอกไกโดก็เป็นที่มาของร้านนี้ที่บอกว่าชอบกินแล้วก็ซื้อมาฝากคุณเลินคุณเลินซื้อฝากมาบ่อยๆก็คุณอิงก็เลยไปเรียนทำช็อกโกแลตที่ฮอกไกโดก็เคยช็อกโกแลตสดช็อกโกแลตสดเคยช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลต 70% นะครับแล้วก็มีนมกับน้ำตาลไม่เกิน 15% เป็นช็อกโกแลตที่แบบเข้าปากแล้วอมไว้ปุ๊บ มันละลายเองหอมนะครับ เข้มข้นนะครับแล้วก็ส่วนผสมของช็อกโกแลตไม่ต่ำกว่า 70% กินแล้วไม่อ้วนก็เป็นช็อกโกแลตที่ผมชอบกินแล้วก็เป็นช็อกโกแลตที่ผมปกติต้องซื้อฝากคุณเหนือแล้วคุณเหนือต้องซื้อมาฝากผมอยู่แล้ว
แล้วไอติมเจลาโต้ที่รสชาติที่คุณตันชื่นชอบที่สุดนี่คืออะไรคะ
ก็จริงๆแล้วไอติมนี่ผมก็กินมั่งแล้วก็ไม่ได้กินเยอะแต่ถ้าถามผมว่าผมชอบกินอะไรก็ปกติผมชอบกินยาคูด้วยก็จะมีรสชาติที่เป็นยาคูก็คือถือว่าได้กินไอติมด้วยได้กินยาคูไปด้วยครับ
รบกวนคุณตันฝาก Melt Me สาขายูดีทาวน์นิดนึงนะคะ
ครับก็เป็นธุรกิจเล็กๆอยากฝากเป็นส่วนหนึ่งของอุดรแล้วเป็นส่วนเล็กๆของยูดีไทม์ก็อยากให้ชาวอุดรช่วยดูแลนะครับก็ช่วยอุดหนุนนะครับเป็นธุรกิจเล็กๆสำหรับสร้างสีสันทำให้ยูนีทาวน์โดยว่ายูนีทาวน์เนี่ย มีหลากหลายในการ ส่วนหนึ่งในการเดินช้อปปิ้งแล้วก็กินข้าวแล้วก็แวะมากินไอติมด้วยซื้อช็อกโกแลตไปฝากใครหรือว่าเอาไว้กินเองก็ได้ครับ
วันนี้เป็นร้านของคุณอิงรบกวนคุณอิงฝากร้าน
ก็จริงๆเราก็สาขานี้ก็เป็นสาขาแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็คิดว่าน่าจะได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็เชื่อว่าคนอุดรทุกๆคนเนี่ยก็อยากจะกินของอร่อยแล้วก็มีคุณภาพและคิดว่าร้านของเราเองเนี่ยก็เป็นช็อกโกแลตที่ดีแล้วก็เหมาะกับทุกๆคนนะคะก็ฝากร้าน Melt Me กับชาวอุดรทุกๆคนด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะในวันนี้นะคะก็เป็นงาน grand opening ของร้าน Melt Me สาขายูดีทาวน์นะคะรบกวนพี่จอร์จฝากร้านไว้กับคนอุดรนิดนึงค่ะ
ได้ครับ สำหรับร้าน Melt Me นะครับช็อกโกแลตสไตล์ฮอกไกโดนะครับแล้วก็เจลาโต้อิตาเลียนนะครับก็คือไอศครีมนั่นเองนะครับก็วันนี้มาแล้วนะครับมาถึงศูนย์การค้ายูดีทาวน์นะครับบริเวณซอย1ยังไงก็ฝากนะครับ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับให้มาลองชิมกันดูนะครับว่าช็อกโกแลตซึ่งคุณอิงนะครับภรรยาของคุณตันเนี่ยตั้งใจผสมตั้งใจทำทุกชิ้นด้วยตัวเองเนี่ยจะมีรสชาติเป็นยังไงรวมถึงไอศครีมเจลาโต้นะครับซึ่งเป็นไอศครีมผลไม้สดนะครับก็อยากให้มาลองสัมผัสกันดูว่าหวานละมุนแล้วก็อร่อยอร่อยขนาดไหนยังไงแล้วก็เรียนเชิญทุกคนเลยนะครับมาพบกันที่ร้าน Melt Me นะครับซอย1ศูนย์การค้ายูดีทาวน์วันนี้เปิดแล้วนะครับผม
ค่ะวันนี้น้องๆได้ชิมช็อกโกแลตร้าน Melt Me เป็นแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เข้มเนาะเต็มรสช็อกโกแลต
ค่ะ
dark chocolate ที่ได้ชิมวันนี้อร่อยมากค่ะและความสุขละลายในปากจริงอมไว้เลย
แล้วรสชาตินี่ละมุนละไมมากเลยใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ ได้รสช็อกโกแลตที่เข้มข้นมากๆเลยค่ะ
แล้วน้องได้ชิมไอติมเจลาโต้ไปหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ แต่คิดว่าดูท่าทางแล้วน่าอร่อยมากเลย เดี๋ยวอีกหน่อยถ้ามีโอกาสจะลองมาชิมดูแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณศูนย์การค้ายูดีทาวน์ค่ะแล้วก็ร้านช็อกโกแลต Melt Me นะคะแล้ววันนี้แฟนก็ขอตัวเข้าไปชิมช็อกโกแลตก่อนนะคะสวัสดีค่ะ